เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพามาทดสอบเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับมาดูกันนะครับว่าเดิมๆนะครับ standard เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปปรับเปลี่ยนท่อปรับเปลี่ยนแคมนะครับก็เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับคุณผู้ชมโอเคก็ ในการทดสอบนะครับผมก็จะแบบว่านั่งขับนะครับผมแล้วก็นั่งชนลมไปเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดมากสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมก็ดูสไตล์การขับขี่ดีกว่านะครับดูบรรยากาศไปด้วยนะครับเช้าๆอย่างนี้นะครับโอเคปะ ตอนเช้าๆแบบนี้ รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็สำหรับแบบว่า เดิมๆ standard โรงงานก็ ไม่ได้แบบว่าช้าอะไรมากมายนะครับ ก็ในส่วนของรถนะครับ ก็จะเป็นรถยางใหญ่นะครับ ยางใหญ่ standard โรงงานเลยนะครับ แล้วก็ท่อก็จะเป็นท่อเดิมนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ เป็นรถหนักเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองงัดดูความเร็วสูงสุดนะครับ ว่ามันจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม Let's go ไป ก็สำหรับ ลอง test เมื่อกี้นะครับความเร็วนะครับที่มันทำได้ก็หน้าไมล์นะครับ หน้าไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อยสิบเดี๋ยวดู จี พี เอส บน GoPro ด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือใน ใน step ที่เป็นรถเดิมโรงงานเลยนะครับออกมาปั๊บแล้วก็เอามา test นะครับคุณผู้ชม อ่านะครับ ก็ เมื่อกี้ตามที่สังเกตดูนะครับทั้งแบบว่าก็คือ จะขึ้นเนินหรือว่าลงเนินนะครับหรือว่าแบบทางเรียบๆปกติเนี่ยนะครับความเร็วก็ไม่ตกนะครับ สำหรับสเตอร์เดิมๆนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองทาง ยาวๆดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป ก็จะไล่ขึ้นตั้งแต่เกียร์สี่เลยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับสำหรับรถเดิมนะ ก็หน้าไมล์จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับอันนี้ก็คือ max speed แล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไปทำ step ต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกไล่ข้างต่างๆนะครับก็จะเป็นพวกอ่าเปลี่ยนท่อเปลี่ยน cam อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ลอง remap กันดูนะครับอ่าว่ามันจะได้เพิ่มขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมโรงงานหรือเปล่านะครับอ่าประมาณนี้นะครับโอเคนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม